เราไปดูราคาทองคำกันนะครับ ไปที่คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ครับแนวโน้มตรุษจีนปีนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวยังไงคุณพวรรณ์แคบๆไหมครับ
อย่างที่ดิฉันบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
firm มากนะคะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาเกือบ50 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าตั้งแต่ต้นปีที่เปิดมาจนถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่แรงที่สุด
โอ้โห ครับ
จริงๆแล้วเราประเมินนะคะว่าน่าจะเงียบ การเคลื่อนไหวน่าจะอยู่ในกรอบแคบๆแต่จริงๆแล้วมันก็จะมักจะมีเซอร์ไพรส์ในขณะที่เป็นวันหยุดยาวของจีนของอินเดียของไทยซึ่งเรามักจะเจอกันเรื่อยๆช่วงนี้เนี่ยเขาเรียก
อ่า ครับ
Dragon Week เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหยุดอีก10วันของจีนต้องดูค่ะถ้า ไม่แกว่งตัวเลยก็อาจจะอยู่ในกรอบแคบๆเราประเมินว่าทองคำเนี่ยวันนี้นะคะจนถึง ปลายสัปดาห์เนี่ยกรอบแม็กน่าจะอยู่แถวประมาณสัก 1,180 เป็นต้านแรกต้านถัดไปอยู่ 1,200 ส่วนแนวรับเนี่ยประเมินไว้ที่ 1,150 เป็นรับแรกและถ้าหลุดลงมาก็คือ 1,130 นะคะแต่สำหรับวันนี้เราเชื่อว่าน่าจะเป็นกรอบแคบมากเพราะว่าเป็นวัน แรกของ ปีใหม่ของจีนเพราะฉะนั้น นักลงทุนชาวเอเชียก็คงจะลงทุนในทองคำไม่มากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่จะทำให้ทองคำแกว่งตัวอาจจะมีไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบอาจจะสัก10เหรียญแคบๆของวันนี้นะคะ
ครับ
ต้านอยู่ระดับ 1,170 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านแรกถ้าสามารถกลับขึ้นไปได้ก็ไปดูไฮเดิมคือ 1,175 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวรับเนี่ยประเมินไว้ที่ 1,160 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับแรกแล้วก็ 1,150 สังเกตได้ว่าทองคำเนี่ยสามารถยืนอยู่เหนือระดับ 1,150 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยก็ประเมินว่าโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะคะเพราะนั้นเองเนี่ย
ครับ
ถ้ามองจากรอบข้างปัจจัยไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวเลข การจ้างงานของอเมริกาเนี่ยซึ่งตัวเลขออกมาต่ำที่สุดในรอบ5ปีก็คืออยู่ที่ 4.9% ซึ่งเกินคาดนะคะเพราะนั้นเองตัวนี้เป็นตัว
ครับ
support ให้ทองคำเนี่ยซึ่ง ย่อโดยที่ การประกาศตัวเลข non farm payroll เนี่ยต่ำกว่าที่คาดจึงทำให้ทองคำเนี่ยย่อลงมาแต่พอหลังจากด้วยความที่ตัวเลขตัวนี้มันสวนกันอยู่หลังจากย่อมาถึงระดับ ที่นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ที่ไป stop loss กันนะคะ
ครับ
ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาสังเกตว่าโลของเมื่อวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่ 1,145 46เราก็มีแรงซื้อกลับมาดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงไปทำไฮอยู่ที่
อืม
1,175 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้านักลงทุนบางท่านที่ลงทุนในวันนั้นวันเดียวก็สามารถทำกำไรได้ถึง 30 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าสูงค่อน
ครับ อืม
อืม
ข้างมากนะคะ จากนี้ไปเนี่ยเราก็ประเมินว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยให้นักลงทุนมองที่ เศรษฐกิจของทางซีกอเมริกาซีกจีนแล้วก็ทางยุโรปดูว่ามีการประกาศตัวเลขอะไรออกมาสำคัญสำคัญแต่ถ้ามุมมอง sentiment หลักเนี่ยเรามองว่าโอกาสที่ทองคำจะไปต่อมีค่อนข้างสูงเพราะว่า 1ดูค่อนข้าง
อืม
firm 2ปัจจัย พื้นฐานของเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะเป็นบวกกับทองคำค่อนข้างเยอะโดยที่หลักๆดูจากหุ้นด้วยว่า นักลงทุนก็ถูก ขายหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วง safe haven พูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นักลงทุนก็หันกลับมาลงทุนในทองคำค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็
อืม ครับ
ถ้า ทองคำไปแตะที่แนวต้านก็ทยอยขายลงมาแล้วก็ถ้าลงมาที่แนวรับก็ทยอยซื้อกลับขึ้นมาเพราะว่าเรามองว่าโอกาสที่ทองคำจะไปต่อเนี่ยมีค่อนข้างสูงแต่ให้จับตามองที่
เข้าสะสม อืม
1,180 น่าจะเป็นต้นใหญ่
ครับ
อาจจะ
อืม
อืม
ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งกว่าจะเบรกผ่านไปได้
ครับ
อืมค่ะ
เอ๊ะตลาดเขามองยังไงครับกับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกับอัตราการว่างงานที่สวนทางกันแล้วก็ส่งสะท้อนไปถึงเรื่องของดอกเบี้ยด้วยครับ
ก็จริงๆเนี่ยการจ้างงานดีขึ้นแต่
ครับ
การจ้างงานนอกภาคเกษตรกลับแย่ลงนะคะ
อ่า
จริงๆเขาก็มุมมองว่าตัวเลขมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเองก็จึงนักลงทุนจึงมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือพอผลประกาศตัวเลขนอนฟาร์มออกมาไม่ค่อยดีนักลงทุนก็เทขายลงมาแต่พอมาถึงจุดที่เป็นแนวรับด้วยมุมมองที่ว่าเฟดเนี่ยน่าจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ
ในการประชุมครั้งถัดไปคือเดือนมีนาหรือแม้กระทั่ง มิถุนาทั้งสองอันเลยเขาก็ประเมินว่าที่เคยคาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยปีนี้4ครั้งอาจจะเหลือแค่ครั้งหรือ2ครั้งในไตรมาส3ในไตรมาส4ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าพอถึงใกล้ๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของอเมริกาจะแข็งแกร่งอย่างที่เคยคาดการไว้ไหมถ้าไม่ก็อาจจะไม่มีการขึ้นเพราะฉะนั้นเองจากตรงนี้จนถึงไตรมาส2ก็มองว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยค่อนข้าง support ในตัวทองคำมากค่ะ
ครับอืม
อืมค่ะค่ะคุณพวรรณ์คะแล้วอย่างนี่ถามเรื่องของบรรยากาศตรุษจีนนิดนึงนะคะวันนี้คือร้านรวงแถวเยาวราชเลยนี่ก็คือร้านทองอะไรก็ปิดทำการไหมคะ
ก็มีบางร้านเปิดนะคะ
บางร้านเปิดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวนี้เขายังหยุดกันถึงสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหยุดไปถึงวันชิวสี่ใช่ไหมคะที่เขาเรียกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขายังเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ก็โดยส่วนใหญ่บางร้านก็หยุดกันแต่บางร้านด้วยความที่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตรุษจีนเนี่ยเป็นเทศกาลที่ขายดีที่สุดของร้านทองอะนะคะเพราะว่า
ค่ะ
นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายใหญ่โดยส่วนใหญ่พอได้เงินมาก็จะทยอยไปซื้อทองสะสมกันเพราะฉะนั้นเอง โดย ส่วนภาพรวมเยาวราชเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็มีการปิดจนถึง Q4 อีกบางส่วนก็มีการเปิดเพื่อรองรับวอลุ่มของการซื้อขายในช่วงนี้เพราะนั้นก็ถ้าไปเยาวราชก็ยังร้านไหนที่เปิดก็เชื่อว่าน่าจะเต็มอะค่ะ
อื ม
อื
<laughs> ค่ะ
มนะฮะ
ค่ะ
มีซื้อขายเยอะไหมฮะปีนี้คึกคักไหมฮะ เห็น
ปีนี้คึกคักไหมวันศุกร์โอ้โหถล่มทลายค่ะ
ฮะ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอคะ
30 เหรียญนะคะเยอะมาก ลงมานักลงทุนก็ทยอยซื้อกันพอขึ้นไปแตะแถวแนวต้านที่70ตั้งแต่60
อ๋อ กับ
ปลายๆก็เริ่มทยอยขายกันมาแล้วค่ะก็ถือว่านักลงทุนวันนั้นนี่มีเฮค่ะทำกำไรกันค่อนข้างเยอะ
อืม กับ กับ อืม และที่ซื้อเป็นเครื่องประดับซื้อเป็นของขวัญอะไรมีเยอะไหมครับสำหรับปีนี้ คึกคักไหมครับ
คือมุมมองถ้าถาม YLG จริงๆ YLG โดยส่วนใหญ่จะขายเป็นแท่งนะคะ
อ่าอ่าใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มุมนี้เราจะไม่เห็นเยอะแต่เราจะ
อ๋อ เราจะ
ค่ะ
เห็นร้านทองเนี่ยมีวอลุ่มการซื้อกันเข้ามา
กับ
บ้างแต่ก็ยังเป็นไปตามกลไกของตลาดคือพอลงมาย่อก็มีการเข้ามาซื้อแล้วก็พอถึงแตะแนวต้านที่ระดับ60ปลายๆก็เริ่มทยอยขายกันออกมาจนกระทั่งไปทำไฮอยู่แถว1175ค่ะ
กับ อืมนะครับ
อืมค่ะ
ยังมีโอกาสเห็น20,000ไหมฮะมีคุณผู้ฟังเขาก็ถามมาบ่อยมาก
ค่อนข้างเฟิร์ม
ค่อนข้างเฟิร์มนี่
เฟิร์มเลยอ่ะเอาอีกแล้วคำนี้มาติดติดหลายครั้งเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ